ย่าน
มันตัวมันมาตัวมันมันเอามาตัวมันเอาไปนะมันจะมีเห็นหลังเหินมันเท้าอกโลกมันหมุนมาเลย
พวกอันตัว นกน้อยของอียอม
อืม
ส่วนล้างมือนะ
มันยายน้อยพ่อบอก
ส่วนยายน้อยส่วนอีน้อม ส่วนอีน้อมห้าแผ่นบ่
มันเข้ามาคลอง
อืม
ไม่เรื่องว่าจักจักแผ่นแล้วห้าแผ่นเปิดอยู่บนหัวกระไดนะ
เพิ่นเลยไม่ได้มื้อนี้ว่า
นะ
หนุ่มถูกเลยไม่มาเอ็ดหนุ่ม
ของใหญ่ไก่เลยแล้ว
ไล่กว่าหมู่เนาะ
ใหญ่
เนี่ย
หนักอยู่
ตกไปน้ำตาลยังย้ำเยืองอยู่ขึ้นให้
<laughs> บาปกับมันเลย
อันนี้ตูนเรา
ล้างไงบ่
เออ
เออกำลังไงเนี่ยไปหมดเลยละคาย
อืม
ได้แต่จำ
ทางนี้
ท้ายทางเหลือท้ายทางเหินที่ต่าง
นั่นใครดอก
คายทางไอ้คนนิตา
นะบ่ โอ้
สังกะสีออกแล้วอันหาวหาวน่ะอยู่ฮะ
ไปหมดเลยหมดเหินนะ
โยดปูปะปูปะลงผู้ดาดผ่าน
อ้าว โอ้
ด้านข้าประโยชน์ลงกองทั้งเท่งเรือ
ทางจอดนี่บ่
อ๋อ
แต่แล้วตัวนะ
มันเกาะงูมันเลยบ่
อืม
มันจอดมันเกาะงู
อืม
มันจะแต่เต้าไม่ก็ตัวนั่นนะ
แม่นอยู่ เนาะ
จะมันเปิ้งเปิ้งเปิ้งอยู่
อืม
ไอ้หมอแน่
เอา เอาห้องนอกก็ได้บอก
มันทำไม่ง่ายเนาะ มันหักมันต้องกระตีเปิดไปหลง
มัน
อ้อความแล้วก็ตีห้า
อำเภอเนี่ยสั่งให้อดวงแมนอยู่บ่
ห้าแผ่น
อืม
ตายมั่งเนาะ ตั้งตะเวียดยกไปเมื่อ
ไม่ได้เทคหนา
โตเวลา คือว่าย้ายชื่อตัวทั้งกะทิห้างบ่บ่ตัวชื่อเลย มันอยู่เถอะเก็บไปหาเก็บ
เออ ก็เลยอ่ะ
มันเจอ
บักเสือ เอาก็มันสิเฮิรนเนาะ
คือตะเวท
มีลงหลาคนแล้ว
เบ้าเหยาะเห่า แล้วคือพูดมาหาอยู่กันวะ อืม
อันเราต้องหมั่นนะ
อืมมันเบ้าเจอของมันว่า
อยู่โรงพยาบาลโทร
อืม
อันนี้ทิ้งกับ
ไปเก็บได้เสือแล้วของที
เลิกไปกัน
เพลงมานะ
อืม
เลิกไปก็เลิกไปกัดเนาะ
เรียนว่าอย่างเพ่งแพงหนึ่ง
อืม
อยู่เพิ่งเบิ่งคือเท่งหนาตะกี้นี่แหละเท่งหนายายน้อมไปเนี่ยอยู่ขึ้นมาก็ดี
อืม
ใช่ไหม
ที่มาทางทางไหนแล้วไม่แล้ว
เริ่มแรกมันมาทางทางเงินตบนี่ก่อน
ธรรมชาติธรรมชาติ
ไปทางคุณนะ
โหด
เอาไปเก็บไปไปทางห้วยแล้ว
นั่นแล้ว
นั่นแล้วแล้วห้วยคุณ
อีละเธอใครแน่เนอะเฮ้ยอย่ามาอีเทาะญาติ
เอาอยู่ทาง ฉันจะตกคุณ เอาไม่ขึ้นมาพี่แล้ว จึงว่าว่ามันหมานี่มันสิมุนไปพุ่น ทั้งกระซีบทินน่ะจกไปทางห้วยพุ่น
อืม
ต่างส่งก็อีแหลมพุ่น
ตีโค้งกลับไปจ้ะ
อืม
อืม
แล้วมันก็ตีกันมันก็ลงห้วยคนละ
ญาติเยอะ
ห้ามหนาวห้ามตรงหนาวไวๆเนี่ย
ใครยุมันไงนุไก่เราโลกไปนั่นย่านสังกะสีคือเรานั่นดอกเราละลี่ยุโขเจ้าอยู่เฉยไงกูยุโขเราว่า
อ๋อ เออ
กูให้แล้วกูเลี้ยวหาผู้เราเบียนเราว่าไปน้ำตาเยื่องอยู่
เออมันยังเห็นแบบเปลี่ยนตาปางจริง
เจ้าเอฟเหลือเขาจะจักกูกระคานไปให้มึงได้สุเสสุเสไปเราว่า ให้เขามาเบิ่งเราว่า
จ่าหันผัดพุ่นไปหา มันเข้าแล้วว่ะ
มันคือ
อืม
มีมีเป็นเพื่อนเหินเขาดีอยู่
มันไปเป็นปอง
มาหาพ่อเมืองเถอะ
ไปเป็นกองไม่เห็นมันเอาเพราะว่างามไม่ชื่น
แม่น
คือจำจับเอาเพราะว่าเอาเพนละโหลดในกองเอาเยอะโหลด บีอ้อพวกลำไยเพิ่น
จักแผ่นของตู่
เจ็ดแผ่